คือความจริงแล้วเนี่ยนวัตกรรมกับวิจัยเนี่ยมันแทบจะ blend เป็นเนื้อเดียวกันนะคะมันมันไม่ใช่สิ่งที่จะแยกขาดกันไป แต่ว่าการวางแผนในการทำวิจัยเนี่ยอาจจะมีขั้นตอนอะไรเนี่ยที่แตกต่างจากงานวิจัยเพียวๆเพียงอย่างเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในการทำนวัตกรรมและวิจัยเนี่ยในช่วงของวิจัยมันจะต้องวิจัยเพื่อกลับมาพัฒนาตัวนวัตกรรมตัวนั้น มันจะเหมือนทำแล้วก็ย้อนไปย้อนมาเหมือนวนลูปถ้าถ้าถ้าหลาย ๆ ท่านทำในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการวนลูปของ พี ดี พี ดี ซี เอ นะคะเป็นการวนลูปอย่างนั้นนะคะก็คือทำเสร็จ มันมีปัญหามันเกิดปัญหาเราต้องย้อนกลับมาแก้ไขตัวนวัตกรรมของเรา เพื่อที่พอไปทำวิจัยแล้วมันแก้ปัญหาแก้ pain point ที่เราตั้งโจทย์เอาไว้ตั้งแต่แรก ฉะนั้นเนี่ยในการทำ วิจัยนวัตกรรมเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย methodology ในการทำมันจึงไม่ได้เหมือนกับ pure วิจัย อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งตรงจุดนี้มีความสำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นกรรมการ ethic กรรมการ อี ซี อะไรเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้ ไม่ใช่ว่าจะเอาตอนที่เป็น อะไรนะคะ prototype สุดท้ายที่ผ่านมาตรฐานหมดละถึงจะยอมให้มาใช้กับมนุษย์ได้ ซึ่งมันไม่มีทางได้นึกออกไหมคะ เพราะมันเป็นขั้นตอนของการปรับปรุงการวิจัยอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะ หน่วย support ก็ต้องมีการสนับสนุนให้ทางเดินตรงนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นเพื่อให้ได้วิจัยและนวัตกรรมที่ ได้มาตรฐานค่ะ